Matichon Podcast.
Matichon Podcast การเดินทางไปสู่ขอบจักรวาลการเมืองไทย โดยพิชญ์ พงษ์สวัสดิ์ เขียนคอลัมน์นี้หลังจากการถ่ายทอดสดม็อบอนุสาวรีย์ชัยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาจบลง คิดว่าถ้าตามกันมาตั้งแต่ต้นๆ ก็จะเห็นว่าไม่ใช่ม็อบที่มองข้ามได้ แน่นอนว่าข้อเสนอของม็อบนี้มีทั้งส่วนที่ชัดเจนและมีทั้งส่วนที่ยังคลางแคลงสงสัยว่าจะพาสถานการณ์เลยเถิดไปสู่การเป็นเงื่อนไขของรัฐประหารหรือไม่ แต่ต้องเข้าใจว่าโดยส่วนของการชุมนุมไม่ได้ขัดกับหลักประชาธิปไตยโดยตรง และข้อเสนอระยะสั้นคือเรื่องกดดันให้นายกรัฐมนตรีลาออก ก็ยังอยู่ในกรอบกฎหมาย จำนวนของผู้คนที่มาร่วมการเคลื่อนไหวเองก็ต้องคิดใหม่ให้ชัดเจน เพราะม็อบในวันนี้เชื่อมโยงกับความเปลี่ยนแปลงของสังคมการเมืองและเทคโนโลยีไม่ใช่น้อย ม็อบวันนี้มีเงื่อนไขเรื่องคนร่วมชุมนุมหลายประการที่ต้องเข้าใจ 1 คือมีคนเก่ากลับมาร่วมอย่างพร้อมเพรียง พร้อมเติมฝ่ายคุณจตุพรมาด้วย ในกระแสที่เยาวชนและพรรคส้มสงวนท่าทีไม่ได้เข้าร่วมในพื้นที่ และแดงนั้นยังไม่แน่ใจว่าเหลือเท่าไหร่ที่จะลงถนนได้ เพราะแกนนำแดงก็แยกย้ายไปตามฝ่ายต่างๆไปเยอะแล้ว แต่ยังมีกลุ่มหนึ่งเลือกที่ไปให้กำลังใจนายกที่ชายแดนอยู่ 2 คือเกิดการหยิบยืมเทคนิคแนวทางของม็อบร่วมสมัยในรอบที่แล้ว คือม็อบเยาวชนมากขึ้น คือการเริ่มต้นจากม็อบที่ไม่ยืดเยื้อวันเดียวจบ มีการกระจายตัวของผู้ที่เข้าร่วมออนไลน์ ทั้งผู้ที่สนับสนุนและผู้สังเกตการณ์มากเป็นพิเศษ ถ้านับว่ามีคนเข้าชมตามช่องต่างๆ ที่ถ่ายทอดสด ก็จะพบว่ามีจำนวนมากมาย ตั้งแต่ช่องของฝ่ายเข้าร่วม และช่องของสื่อทั่วๆไป ซึ่งถ้ารวมกันแล้วน่าจะหลายเท่าของผู้ชุมนุมในพื้นที่จริง 3. สิ่งที่น่าจะใหม่อีกประเด็นหนึ่งก็คือ การเข้ามามีบทบาทของปัญญาประดิษฐ์ในการชุมนุมมากขึ้น มีการสร้างรูปการชุมนุมเสร็จตั้งแต่ยังไม่ได้ชุมนุมด้วยซ้ำ มีการใช้ AI นับจำนวนผู้ชุมนุม รวมทั้งภาพและคลิปในการรณรงค์ในช่วงนี้ทำได้ง่ายขึ้น และแน่นอนว่าเมื่อข้อมูลที่ถูกผลิตแบบนี้มากขึ้น ต่อไปการค้นหาออนไลน์ก็จะเต็มไปด้วยข้อมูลแนวนี้เพิ่มขึ้นเข้าไปอีก 4 คือม็อบในรอบนี้รวมทั้งความสนใจและข้อมูลที่ถูกผลิตออกมา อาจมีส่วนในการกำหนดบรรยากาศของนิติสงครามในช่วงนี้ก่อนรัฐประหารด้วยซ้ำ และแม้มีผลให้เกิดการตัดสินใจของสถาบันตุลาการในห้วงเวลานี้ แต่อาจมีผลกดดันตัวแสดงทางการเมืองต่างๆ เช่น อาจไปกดดันพรรคการเมืองพันธมิตร การเคลื่อนไหวทางการเมืองได้ หรือมีผลต่อความยุ่งเหยิงในเรื่องของการริเริ่มคดีความ และข้อเสนอเชิงกฎหมายที่ฟังดูแปลกประหลาด หรือคิดไม่ถึงอีกมากมาย ยังไม่นับว่าถ้าคำตัดสินต่างๆในสัปดาห์นี้ไม่ถูกอารมณ์กับผู้คนที่สนใจเข้าร่วมม็อบนี้ ม็อบนี้จะกลับมาใหม่อย่างแน่นอน เพราะครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เริ่มต้นขึ้นอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง สิ่งที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้คือ สิ่งที่ต้องจับตาจนกระพริบตาลำบากแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครม.ใหม่ที่สุดท้ายสะท้อนถึงการแบ่งปันอำนาจ เพื่อยึดโยงกันเอาไว้ให้ได้ ด้วยผลประโยชน์มากกว่าการดิ้นเฮือกสุดท้ายในการสร้างผลงานอย่างจริงจัง ไม่มีสักตำแหน่งที่เอาคนนอกที่ได้รับการยอมรับทางสังคมเข้ามาเสริมทัพ ยิ่งกระทรวงมหาดไทยที่เชื่อว่าจะเป็นกระทรวงที่จะสร้างผลงาน และใช้ต้นทุนสูงมากในการนำกลับมาได้ แต่ก็ต้องแบ่งให้กับพรรคอื่น และอาจจะต้องแบ่งกันเองตามก๊กกวนในพรรคตัวเอง ซึ่งทำให้การทำงานในมหาดไทยเองไร้เอกภาพอยู่ไม่ใช่น้อย ส่วนเรื่องราวของการตัดสินใจว่านายกรัฐมนตรีจะต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ เรื่องนี้เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เพราะว่าแบบแผนในเรื่องนี้ของศาลรัฐธรรมนูญมีได้ทั้งสองแบบ คือยุติชั่วคราว แต่ตัดสินจริงแล้วรอดแบบคุณประยุทธ์ หรือไม่ยุติชั่วคราว แต่ไม่รอดแบบคุณเศรษฐา แต่ทั้งหมดทั้งปวงนี้นอกจากกองเชียร์เพื่อไทยเอง ผมคิดว่าคนจำนวนไม่น้อย อยากจะเชื่อว่าวิถีประชาธิปไตยยังมีหวัง คือการเลือกตั้งใหม่ แต่ทั้งนี้หนทางไปสู่สิ่งนั้น มันไม่น่าจะง่าย หลายคนจึงกลัวว่ารัฐประหารจะไม่พาไปสู่การเลือกตั้งใหม่ หรือกลัวว่าถ้านายกรัฐมนตรีลาออก หรือยุติการปฏิบัติหน้าที่ การสรรหานายกใหม่ก็ยากในกรอบกฎหมายที่มีอยู่ และการที่รักษาการนายกจะใช้อำนาจยุบสภาก็ยังถกเถียงกันว่าทำได้หรือไม่ ประเด็นชาตินิยมก็มีความหนักหน่วงขึ้นกว่าในอดีต สังเกตว่าเพลงปลุกใจในช่วงไม่กี่ปีนี้จนถึงในม็อบจะกลายเป็นเพลงบ้านเกิดเมืองนอน ซึ่งเริ่มมีการเปิดเพลงนี้มากขึ้นและมีหลายเวอร์ชั่นมากขึ้น แต่เพลงปลุกใจเพลงนี้ซึ่งตามประวัติเป็นเพลงที่ชนะการประกวดเพลงปลุกใจ แต่งโดยทีมงานของวงดนตรีสุนทราภรณ์ซึ่งเชื่อมโยงกับกรมประชาสัมพันธ์ เมื่อพ.ศ. 2488 ซึ่งเป็นยุคสมัยของจอมพลป.แต่เป็นช่วงสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งแม้ไทยจะถูกมองว่าแพ้สงคราม แต่ในเนื้อเพลงสะท้อนความรักชาติที่พิเศษกว่าชาตินิยมในเวอร์ชั่นทั่วไป แนวคิดชาตินิยมดังกล่าวไม่ได้มีแค่เรื่องของการปกปักรักษาแผ่นดิน แต่ยังเต็มไปด้วยแนวคิดที่เรียกว่าฟาสซิสต์ด้วย คือเชิดชูเชื้อชาติตนเองสูงส่งกว่าใครอื่น และเหยียดวัฒนธรรมของชาติอื่นว่าด้อยกว่า เน้นความสามัคคีและเสียสละในบริบทของสงครามจริงๆ อย่างชัดแจ้งกว่าเพลงในยุคสงครามเย็นหลังจากนั้นมากนัก ลองดูเนื้อเพลงอีกครั้ง บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่าพวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทย แดนดินผืนใหญ่มิใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานกาลเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจ แดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกฉานซ่านเซน แม้กระนั้นยังร่วมใจช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบูรพา ทุกๆเช้าเราดูธงไทย ใจจงปรีดา ว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแซ่ซองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน จะเห็นว่าเนื้อเพลงนี้ถูกนำมาผลิตซ้ำในยุคหลังนี้ ตอนแรกอาจจะไม่ได้มีใครสนใจตัวเนื้อเพลงมากนัก แต่ในวันนี้เริ่มเห็นความชัดเจนมากขึ้นเมื่อบริบทเปลี่ยน โดยเฉพาะสถานการณ์ชาตินิยมที่เชื่อมต่อกับปัญหาเขตแดนและชายแดนในรอบนี้กับกัมพูชา อย่าลืมว่าการเสียดินแดนบางส่วนในกัมพูชาสมัยรัชกาลที่ 5 และได้คืนมาในสมัยจอมพลป.และต้องเสียคืนอีกครั้งในช่วงที่เพลงบ้านเกิดเมืองนอน กลายเป็นเพลงที่ได้รับรางวัล คือช่วงสมัยสุดท้ายของการเรืองอำนาจของระบอบรัฐนิยม ที่เชื่อมโยงกับกองทัพสมัยใหม่ และการให้ความสำคัญกับผู้นำเข้มแข็งที่ระบอบประชาธิปไตยในรัฐสภาอ่อนแอ ยังไม่เป็นเผด็จการทหารเต็มตัวเหมือนตอนจอมพลสฤษดิ์ ก็ทำให้น่าคิดว่าทำไมเพลงปลุกใจเพลงนี้จึงเคยได้รับความนิยม และอาจมีเงื่อนไขบางประการที่กลับมามีความนิยมอีกครั้งในช่วงนี้ เพลงบ้านเกิดเมืองนอนที่กลับมาเฟื่องฟูในหลายปีหลังนี้ จนกระทั่งกลายเป็นเพลงก่อนเพลงสุดท้ายที่ม็อบรวมพลังแผ่นดินที่อนุสาวรีย์ชัยเมื่อ 28 มิถุนายนที่ผ่านมา จึงเป็นเรื่องน่าขบคิดนอกเหนือจากมิติการเมืองของการแย่งชิงอำนาจระหว่างชนชั้นนำ การลุกฮือของประชาชน และโจทย์ที่ยากถึงความสุ่มเสี่ยงในการไปสู่กระบวนการนอกรัฐสภา รัฐธรรมนูญ และเทคนิคการจัดม็อบมาสู่มิติของชาตินิยมรูปแบบหนึ่ง ที่จะยิ่งนำไปสู่ภาวะของการสร้างเหตุผลพิเศษในการปกครอง เมื่อสถาบันประชาธิปไตยไม่แข็งแรงเชิงอุดมการณ์มากนัก โอกาสที่ระบอบเผด็จการแบบพิสดารกว่าเพียงการรัฐประหารต่างหากที่น่ากลัว ถ้ามันถูกขับเคลื่อนด้วยชาตินิยมที่เน้นอารมณ์ความรู้สึกในเชิงเชื้อชาติมากขึ้นกว่าปกติของการทำรัฐประหารที่ผ่านมา นี่คือขอบฟ้าของจักรวาลการเมืองไทยในช่วงนี้ที่น่าหวาดหวั่นอย่างหนึ่งทีเดียว
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ